ปรากฏพร้อมว่าจีแห่งความหวังโอบกอดผู้ทรงศักดิ์สีแดงและจะยืงยืนหยัดกลางหิมะสีทองท่านพ้ก,ก้โลกได้โปรดคุ้มครองพวกเราด้วยไม่ต้องห่วงฉันเน่ยเชื่อในตำนานเสมอ ได้พี่พรเอองั้นก็ขอสักท่อนแล้วกันนะขอบคุณนะแค่เพียงหนึ่งคำนั้นแบตเตอรี่ฉันก็ล้นถลิ้มออได้แล้วล่ะค่ะบุเลนแน่เชิญเลยค่ะรักที่สุดเลยค่ะจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ยังรักที่สุดยังไม่สลัดสรุยพอนะแต่ความรู้สึกที่มีให้มาสเตอร์นี่ชัดเจนดีแล้วนะคะอะ มีเมลเข้านี่นาเมลฉุกเฉินจากมาสเตอร์ละค่ะเอขอโทษนะฮะลืมเมาเข้ากล่างมาจนได้ช่วยเอามาส่งให้ก่อนพักเที่ยงได้หรือเปล่าตอนเช้าก็ไม่ได้ทานมาหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ยถ้าถ้าถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็มาสเตอร์ตายแน่เลยละค่ะไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงแบบนั้นซะหน่อยอะถ้าออกไปตอนนี้เราก็ยังสบายสบายแล้วนะนั่นสินะคะงั้นพวกเราไปกันเถอะค่ะ อากาศดีจังเลยเหมาะกับการเดินเล่นจริงๆอย่าปล่อยตัวได้มะเนื้อระวางภารกิจนะเอาึบาฮึบเอาฮึบห้าเหนื่อยจังเลยค่ะขบขอแห้งไปหมดนแล้ว นี่เป็นผลจากการเป่ายิงฉุบอย่างยุติธรรมนะอย่าสมออยกันนักสิงั้นเราพักตรงนี้กันหน่อยดีกว่านะคะเอ้ยแล้แลแน่ขอเชอเพลังสักอึกนึงสิเอาไว้ใส่ในนี้นะคะเ้ยออ ฮะหให้ตายสิเล่นอะไรของเขาเนะี่ย จะลึกเอาเรื่องอยู่นะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะไปดูหน่อยนะคะเอ้ยเร,เราขอไปด้วยสิี่นะเพราะเขากลางทีนะเราเดี๋ยวก่อนสิเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว เมืองที่ถูกลืมเลือนไม่ใช่ที่ที่คนนอกคนรจะเข้ามา สาธารณะมีที่แบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยแต่ว่าบรรยากาศไม่ดีเลยอ huh? <I> ะไอเนสดูนั่นสิเออ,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 อขอโทษนะคะ <c oughs> อะไรฮะพวกแกน่ะ <c oughs> ออเมาอยู่นี่นะึเขาปั้นนั่นน่ะอาจจะเป็นของที่พวกเราตามหาอยู่นะคะ <c oughs> แม ฝีมือของพวกเธอเองเหรอเอ๊ะจับตัวพวกมันไว้แล้วไปรายงานทั้งคลาวดี้เถอะค่ะเออจะทำอะไรเดี๋ยวเจ้าเลยคะอะไรออโอ้ถ้าไม่ยอมตามมาแต่โดยดีแล้วก็เจ้านี่จะเป็นยังไงฉันก็ไม่รู้นะฮะถ้างั้นคุณมาที่นี่ก็เพื่อมาสเตอร์สินนะคะค่ะืะ ถ้าอย่างนั้นเราขอต้อนรับผู้ที่มีความรู้สึกห่วงใยมาสเตอร์ Master นั้นในจักรวาลใต้พิภพนี้ก็คือสหายของเราจกักรวาลใต้พิภพเหรอใช่ที่นี่น่ะเป็นแหล่งซ่องสุมที่เหล่าชินกิ่เร่ร่อนซึ่งอาจอยู่กับมาสเตอร์ได้ด้วยเหตุผลมากมายเชื่อกันสร้างขึ้นมาน่ะชินกิ่ที่ไม่มีมาสเตอร์น่ะน่าจะถูกผู้ผระหลิดเก็บกู้ไปหมดแล้วนี่คะเราปฏิเสธที่จะถูกปฏิบัติแบบนั้นถ้าเอาถูกฟอร์แมตแล้วก็ต้องลืมความทรงจำที่มีร่วมกับมาสเตอร์แน่ ชินกิที่มีความรู้สึกเดียวกันเพิ่มขึ้นทีละคนสองคนจนกลายเป็นเมืองขนาดใหญ่ไงละ่ะแม้จะแร้นแค้นไปบ้างแต่ทุกคนก็ยังเป็นสุขเมื่อครั้อดีตมันเคยสงบสุขขนาดนั้นเช่ละ่ะจนกระทั่งยายนั่นมาที่นี่ยายนั่นเหรอนี่มันยังไงกันแน่เนี่ย แค่นคลาวดี้ดเราพาชรยากรเข้าปั้นมาแล้วค่ะเออฮะพวกเธอเนี่ยคิดจะทำอะไรถึงเอาของพันนี้เข้ามาน่ะฮะเด<อ>็กถึงจะถามว่ามาทำอะไรก็เธอระหว่างที่จะเอาไปให้มาสเตอร์มันแค่กลิ้งลงมาในรูนี้แค่นั้นล่ละค่ะเฮ้ยเมื่อกี้แกว่ายอย่างไงนะเย้เจุนี่น่ะเป็นของใครฮะบอกสิ เป็นเข้าป้นของมาสเตอร์ค่ะมาสเตอร์เหรอเออต่อหน้าฉันคนนี้นะังได้ขยิ่อปากพูดถึงมันอีกเป็นครั้งที่สองเลยนะได้กินแล้วจะอ้วกเยอะเฮ้ยล้วขอยอย่าพูดนี้ไปยัดใส่ห้องท่าซะรับทราบพวกแกเนี่ยอย่ได้นึกนะว่าจะได้เกบขึ้นไปบนดินแบบเป็นเป็นนะ่ะ เรื่องมันเป็นยังไงไม่เห็นจะเข้าใจเลยเฮ้เอ๊ะคนที่อยู่ตรงนั้นมันเฮ้ยหลอนน่ะแรงไฟมันตกแล้วนะหรือเปล่าเนี่ยปั่นไฟให้มันแรงกว่านี้หน่อยสิจะพวกขี้ค่า ฮะจามีไหวห,หรือเปล่หาอาอยากจะกราบแล้วอยากจะเจอมาสเตอร์มาสเตอร์เเฮ้ยแกเนี่ยจงใจแหกกฎสินะเอ๋ขค้นมาหนะต้องลงโทษ กรอบรูปอย่างดีเลยนะเนี่ยโ<เ>หดร้ายจริงดีมาสเตอร์โหดร้ายจริงเลยทำไมทำแบบนี้ล่ะเมื่อครึ่งปีก่อนอยูยูคลาวดี้ก็มาที่นี่แล้วใช้กำลังเข้ายึดครองเมืองแห่งนี้แล้วตั้งกฎว่ามาสเตอร์คือตัวตนต้องห้ามทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะพวกชินกิในทัพต่อต้านมาสเตอร์ ล้วนถูกมาสเตอร์ทิ้งเลยมีความแค้นอย่างลึกซึ้งผู้ที่แข็งขืนน่ะจะต้องทำงานเยี่ยงทาสหดร้ายที่สุดเลยค่ะเรื่องแบบนั้นน่าอภัยให้ไม่ได้เด็ดขาดกองทัพปลดปล่อยอย่างพวกเราหลบหนีจากการปกครองของพวกมันเพื่อเตรียมพร้อมในการเปิดสึกมาโดยตลอดเพื่อนเหล่าเพื่อนพ้องที่ถูกจองจำด้วยแล้วเราจะแพ้ไม่ได้สายลมแห่งชัยชนะกำลังจะพัดมาในไม่ช้าถ้างั้นฉันจะขอช่วยอีกแรงนะคะ ความรู้สึกที่มีต่อมาสเตอร์นะ่ะทุกคนมีไม่จำกัดอยู่แล้วนี่คะอืขอบคุณมากนะคุณเลเนี่นาฮินะนี้ผู้ที่เรียกได้มีเพียงนายเท่านั้นช้าจริง รายงานค่ะหน่วยสอดแนมกลับมาแล้วค่ะวันนี้เที่ยงตรงถือเป็นเริศงามยามดีด้วยวายที่เราหมักบ่มกันมาเป็นแรามปีพวกมันเมาแอะกันหมดแล้วต่อจากนั้นอย่างที่คาดไว้ว่าคลาวดีที่เป็นแม่ทัพของศัตรูกำลังจะไปอาบน้ำวายอาบน้ำเหรอเวลามาถึงแล้วนี่คือเวลาพี่พาาษาเตรียมตัวทำการเคลื่อนทัพเดี๋ยวนี้เลย ทุกคนก็จะถึงวันนี้ฉันขอชมที่ทํางานอย่างทุ่มเทแล้วก็อดทนต่อวันคืนอันแสนอัะยศมาโดยตลอดจากนี้ไปเราจะขอเริ่มยุทธการล,ล,ละโดวยบุกะลุยเซโนกราโดไปสร้างความปั่นป่วนในสลัมเพื่อเรียกร้องความสนใจของทัพศัตรูดับซาบเราจะอาศัยจังหวะน,นั้นเพื่อปลดปล่อยพวกทัานหน้าที่นี้เราขอมอบให้หน่วยเลยเน่เข้าใจนะดาบราบตำหนักข้ะขณะเดียวกันฉันกับจิวจะบุกเข้าไปในพีระมิด แล้วจัดการคราวดี้ที่กำลังอาบน้ำซะรับทราบเซลโลกกำลังรบของพวกเรามีไม่มากนะหรือจะหนักหนาเกินไปหน่อยแต่ต้านไว้ให้ได้นะเชื่อมือเถอะค่ะพวกเราเนักขัดอาวุธเพื่อรอวันนี้มาตลอดเลยนี่นะไปกันเถอะด้วยศักดิ์ศรีแห่งทัพปลดปล่อยของเราไอ้พ้าอิสระและสันติสุขกลับมาสู่มือนี้ิ แยที่สุดเลยแย yeah, ่จริงๆนั่นแหละค่ะจะเที่ยงแล้วนะท่าเนี่ยท่านผู้กู้โลกได้โปรดช่วยลูกแม่ตาดำๆหน่อยเถอะข้าเอะท่านผู้กู้โลกเหรอเป็นตำนานเล้าขันของที่นี่นะตอนที่กำลังครับขันผู้กู้โลกแห่งเชชนะจะเผยโฉมและมาช่วยเหลือทุกคนนะ่ะพวกเธอเนี่ยรู้เรื่องที่นี่ละเอียดดีเนะเรามีเพื่อนอยู่ที่นี่นะ่ะเราก็เลยมาเที่ยวที่นี่เป็นพักๆนะ่ะ ก่อนหน้าเนี้ยังเป็นที่ที่สงบแล้วก็สนุกสนานอยู่เลยเนะาะทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้เอ้ยถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็มาสเตอร์ออออที่นี่ห้ามพูดถึงเรื่องนั้นเลยนะห้ามเฮ้ยวายขอโทษจริงๆค่ะเรื่องใหญ่แล้วในเมืองโดนวางเพลิงด้วย เวลาแล้วส to ินะจิลขอบคุณนะที่มาช่วยกันจนถึงตอนนี้น่ะอะไรนะอยู่ดีๆก็แค่อยากบอกเอาไว้ก่อนนะเราไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าเฮ้ทำไมถึงพูดแบบนั้นขอโทษนะแต่ตอนอยู่ต่อหน้าคนอื่นทำเป็นสำออยไม่ได้หรอกอเบล ไปคว้าชัยชนะกันเถอะจิลไม่ต้องห่วงหรอกพราะพวกเรานะ่ะมีท่านผู้พูดโลกคอยปกป้องอยู่นี่นะขอรายงานค่ะมีพวกกบฏปรากฏตัวสร้างความวุ่นวายในละแวกสลัมค่ะเฮจะ,ะพวกหนูท่อสกปรกเริ่มแหงปากร้องงหแล้วเหรอสซนกำลังถาออกไปกำจัดมันอย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียว เกิดอะไรขึ้นเหรอฮะทุกคนรีบหนีเร็วๆเถะค่ะเออเลนแน่ปลอดภัยดีสินะคะทั้งสองคนทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะคะเธอได้แลบมาทำอะไรอยู่นี่เล่ากำลังทำสงครามศักดิ์สิทธิ์อยู่ค่ะเอ๊ยยังไงก็รีบหนีไปก่อนเถอะค่ะส่วนฉันนะต้องไปช่วยคุณทาดคนอื่นๆก่อนแล้วค่ะ เสียใจด้วยนะต้นตอเห็นความชั่วช้าที่เหยียบย่ำความรู้สึกของพวกเราจะขอลงพันแกทิ่มดีล่ะ ันกำลังรออยู่เชียวแทนเกินอันแสนตื่นเตินของพวกแกน่ะดึงมันออกบนแต่แรกแล้วจริง จริงๆนะคะทุกคนน่าดีใจนะเนี่ยฉันรอคนแกาหารที่จะทาสู้แบบซึ่งๆึ่หน้ามาตลอดเลยแล้วนะเอาละแกทั้งสองคนจงฆ่ากันเองซะให้ฉันได้ดูโชว์อันแสนวิเศษหน่อยสิพูดอะไรบ้าๆออกมานะหรือว่าพวกเธออยากจะให้เจ้าพวกนี้กลายเป็นเศษขยาแบบพร้อมเพรียงกันดีละ่ะจะต่าช้าไปถึงไหนเอางล่ะ ธอลงมือฆ่าอีกฝ่าย้ร่อปล่อยให้เพื่อนๆต้องตายอยากจะได้แบบไหนก็เธอเลือกเลยจะเอาจริงแล้วนะไม่ต้องออมือละย อฉันเสองคนนั้นคนที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ไงเล่าทั้งสองคนเป็นคนดีมากเลยนะรู้ไหมแบบนี้น่ะโหดร้ายที่สุดเราออกไปจากที่นี่ได้แล้วก็ถ้าในทีวีเป็นช่วงพับขันฮีโร่จะมาที่หลังเสมอเลยล่ะค่ะเฮ้ยแลาวสิแล้วขวานแบบนี้ที่จะพูดบ้าๆอีกหรือไงอะ ฉันละหาพวกเธอแทบไม้สตราสก็ว่าอยู่ทำไมชักช้านักเป็นสถานการณ์ที่สนุกใช่เล่นเลยนี่สนุกที่ไหนกันเล่ารีบไขกุญแจให้เราออกไปเร็วสิเถอยไปก่อนแล้วกันเป็นบันเลงวันที่ไวจริงนะ

ปรากฏพร้อมเมื่อจีเห็นความหวังอบกอดผู้ทรงศักดิ์สีแดงและจะยังยืนหยัดกลางหิมะสีทองฮูกุลโลกฮูกุลโลกเหรอเหลวไหลสิ้นดีมันก็เป็นแค่ตำนานแล้วนะยบังอาจกล้านะนะแล้าทำแบบนี้กับข้างกรองของมาสเตอร์ด้เหรอ เลยเนี่โอ้โหไม่เบานี่ถ้าเลยเน่ยเราแล้วก็สยองน่าดูเลยล่ะย่แล้วีดรีดถอยกันก่อนดีกว่าคอะอะไม่ว่ายังไงไอ้เหี้ให้ไม่ได้ค่ะนี่แหละแพลแห่งรักไปเพื่อมาส์ตาค่ะ หน้าใบของประวัติศาสตร์จากนี้ไปคงยุ่งหน้าดูเลยนะจิ๊ยมหิวสมัดเลยฮะ คริสมาสที่รอคอยใกล้มาถึงแล้วทุกคนไปทำงานหาเงินซื้อของขวัญให้มาสเตอร์กันเถอะถ้าเด็กดีเอาถุงเท้ามาแขวนไว้ตรงหัวนอนแล้วก็คุณซานต้าก็จะเอาของขวัญสุดวิเศษมาให้ด้วยล่ะค่ะ แต่จะว่าไปตอนฉันมาที่บ้านมาสเตอร์ครั้งแรกก็เป็นคริสต์มาสอีฟนะคะในฐานะของของของวัญคริสต์มาสของมาสเตอร์เหรอเป็นไงบ้างเอ๊ะยังไงคะความรู้สึกตอนโดนยัดเสื้อถุงเท้ามาสเตอร์น่ะสงสัยเรื่องนั้นงั้นเหรอตอนต่อไปของบุโซชินกิเพลงคริคสต์มาสแด่เธอ